ตำจะจะ <laughs> โอ้ ไอค่ะไอ ไอควันมันขึ้นค่ะ ตำปลาทูค่ะ ตำปลาทู โอ้ไฟมันส่อง เอาใหม่เอาใหม่ไฟมันส่อง ตำปลาทูเด้อค่ะ ตำปลาทูนะคะอันนี้คือพริกหอมกระเทียม ขั่วเซ่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะโคลีให้ดูโอ้ไฟก็ส่องมาทางนี้เนาะเอาใหม่เอาใหม่ นี่ก็ปลาทูนะคะ มาเด้อค่ะมากินตำปลาทูน้ำยา Yupin ขั่วเสร็จแล้วค่ะก็เลยเอามาใส่ครก สู่ชีวิตนี่ละค่ะ แล้วก็จะมีปลาทูที่เพื่อนแกะให้แล้วนะคะ ตำปลาทู น้ำพริกปลาทู เอายกให้ดู เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เป็นการตำนะคะ ยกขึ้นสูงๆค่ะโอ้ย ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เห็นบัวค่ะ เอาตำฮ้อนๆตำสดๆตำจะจะ <laughs> โอ้ ไอค่ะไอ ไอควันมันขึ้นค่ะ ตำปลาทูค่ะ ตำปลาทู โอ้ไฟมันส่อง เอาใหม่เอาใหม่ไฟมันส่อง ตำปลาทูเด้อค่ะ ไอ ร้อนร้อนค่ะ โอ้ยโคกหนูก็ดิ้นเนาะ ตำไปดิ้นไป เข้าไปนะคะ น้ำพริกปลาทูแล้วก็มีกระเทียมมีหอม มีกระเทียมแล้วก็มีหอมค่ะมีหอมกระเทียมแล้วก็มีเกลือนะคะแล้วก็ไปคั่วใส่ด้วยกันแล้วก็มาตำอ้อยเนาะใส่ด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็เอาปลาทูมาใส่ค่ะบานี้เดี๋ยวตำให้แหลกนะคะ โอ้โคกหนูก็ดิ้นดิ้น บอกว่าให้อยู่ซื่อๆเวลาตำน่ะโคกอีกก็ เวลาตำก็ให้อยู่ซื่อๆ อุ้ยแหลกเร็วๆ ไม่ต้องตำแหลกนะคะ เคล็ดลับถ้าตำแหลกมันจะไม่อร่อย มันสีบแซบค่ะ มันสีบแซบ นี่นะคะ เป็นตาแซบบ่ค่ะ ก็จะให้พริกเนี่ยเป็นหน่วยข้อลอกแค่แร่อยู่นะคะ อันนี้ก็คือปลาทูนะคะ ซึ่งเพื่อนแกะให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทูสามตัว มูแกะให้อย่างดี ซื้อให้แกะให้ด้วย บอกว่าตำน้ำพริกให้ฉันกินหน่อยพะนะ โอ้ยมูก็ได้ น่าสิเอามาให้ น่าสิเอาตำมาให้คอยกินแน่พี่น้องเอ้ย นี่ นางบอกว่าฉันเอาปลาทูมา มาย่าง มา มาย่าง มาทอด มาย่างแล้วฉันก็แกะให้เธอนะ Yupin เธอก็ตำให้ฉันกินหน่อยพะนะ โอ้ยหนูเจ้าก็ได้เนาะ พอเสร็จแล้วก็งวกมาดูครกปลาทูตัวเอง โอ้ แหลนไปนู่นไปนี่เนาะ เดี๋ยวตำปลาทูก่อนนะคะ เดี๋ยวตำแหลกก็จะตำเอามาโชว์ให้ดูค่ะ อันนี้ก็คือปลาทูที่ยายยุพินตำเสร็จแล้วเนาะสุคน แซ่บแซ่บค่ะ รสชาติฝีมือนะคะ นี่ก็กินได้นานนานค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็กินไม่หมดค่ะ ที่นี่ไม่มีขายค่ะ อยากอะไรก็ต้องทำกินเนาะ อืม อันนี้ก็คืออาหารเย็นนี้นะคะ ก็จะมี ผักนี่ก็จะมีมาตั้งแต่วัดค่ะ ใส่ละ อันนี้ก็ ทางวัดฝากมาให้นะคะ ของวัดค่ะ อันนี้ซื้อเอาด้วยค่ะ นี่ซื้อเอาค่ะ จะมีขนมจีนนะคะ อันนี้ตำปลาทูยายยุพินก็เสร็จแล้ว แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ยเอาสากออกก่อน มันไม่มีที่ไว้ยายยุพินก็ยังไม่ได้เอาสากออก ให้มันค่ากันอยังสิละมันสิแซ่บดีตำคุกตำสาก แล้วก็จะมีมะละกอนะคะ มาจากของฝากจากเมืองไทย จะมีมะเขือ โอ้ยเพื่อนๆเจ้าค่ะ ฟัง มัวแต่ฟังตำพริกอยู่ โอ้ยงวกออกมาลูกชิ้นหนูดำหมดเลยเจ้าค่ะ ทุกคนเลย นี่แหละเนาะชีวิตดารานี่เป็นจังซี่บ่เนาะ งวกไปตำ ยายยุพินงวกไปตำน้ำพริกอยู่ ก็เลยไม่ได้คนหม้อ หันมาพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเจ้าค่ะ ชีวิตที่อีเตอร์นั้นเป็นจังซี่เนาะ ดำดำปึ๊ดดำปื้อหมดเลย แต่อีตนทราบเจ้าของเนาะ <laughs> หมอกระทะก็ไปเป็นเกือบสองใบแล้วใบครึ่ง หมอกระทะย่าอยู่ขึ้นกับไปหน่วยหนึงแล้ว ตูดซอด อันได้กินไข่ดาวดำซุมือเจ้าค่ะ โอ้ชีวิตครีเอเตอร์นี่เนาะ ดารา ถ้ามีร้านขายของอยู่ที่จากประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะยายยุพินจะสั่งกินเลย มันบ่มีขายค่ะ มันก็เลยลำบากจังซี่ล่ะ จมก่อนนะคะ จมก่อน โอ้ยถ้าคือเมืองไทยนะข่อยบ่เฮ็ดดอกกับข้าวนั่นนะ ยายยุพินก็จะซื้อกินเลย อืม น้ำพริกยายก็จะไม่ตำเสียเวลานะคะเฮ็ดกับข้าวนี่เสียเวลามากๆเลย เมื่อก่อนยังไม่ได้มาอยู่บ้านแดงมันสนุกมากเลย แต่ตอนนี้นะการทำกับข้าวเป็นเรื่องยุ่งยากมากเลยโอ้ยเบาเราไปจมพี่น้องค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อาทิตย์นี้ค่ะ อันนี้สิเป็นลาซานญ่าเนาะค่ะ ยายยุพินเอาไว้ทำกินเป็นอาหารเช้านะคะ พอมันเย็นแล้วก็จะตัดเป็นชิ้นๆ เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้าค่ะ แล้วก็ไข่หนึ่งลูกสองลูกนะคะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็ซิมี่ เอียงล่ะคะ อันนี้ก็คือต้มฟักทองนะคะ ซีกหนึ่งค่ะ ต้มใส่กะทิ น้ำตาลครึ่งช้อน เกลือนิดเดียว นี่ขนมจีนเอาไว้กินกับ ตำมะคุ่งเนาะค่ะเนาะมะคุ่งก็บ่ได้ตำดอกค่ะ มะกอกับมะมะละกอมะคุ่งก็บ่ได้ตำเอาใส่สับใส่ถุงเอาไว้แล้วนะคะ พรุ่งนี้มาพักเที่ยงก็จะตำเจาะๆกินค่ะ อันนี้ก็คือ ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ ที่ว่ายายโชว์ในครกบางหัน ยายตักใส่กระป๋องแช่ตู้เย็นไว้แล้วหนึ่งกระป๋อง อันนี้ก็จะแบ่งไปให้เพื่อนนะคะ นี่ค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ อาหารฝรั่งยายยุพินกับเห็ดแซ่บได้เห็ดแป๊บเดียวค่ะ อาหารฝรั่งนี้ก็จะทำแบบว่า ทำง่ายกว่าอาหารไทยอีก อันนี้ลาซานญ่ายายยุพินทำอร่อยมากนะคะ แซ่บๆค่ะ แบ่งให้หมูน้ำ แบ่งให้เพื่อนด้วย